ปปช.แจงปมอดีตเจ้าหน้าที่นะครับปปช.เรียกรับเงินก็ต้องบอกว่าตอนนี้นะครับก็มีข้อมูลออกมาว่าอดีตเจ้าหน้าที่ปปช.นะครับเรียกรับเงินและองค์กรปปช.นะครับเป็นองค์กรอิสระผมเชื่อว่าประชาชนหลายคนตั้งคำถามว่าองค์กรนี้มีเอาไว้เพื่ออะไรมีเอาไว้เพื่อรับใช้ประเทศชาติรับใช้ประชาชนหรือมีเอาไว้เพื่อรับใช้พวกตัวเองนะครับบางพวกบางกลุ่มหรือเปล่านะครับนายสาโรจน์พึงลำพันธ์เนี่ยเลขาธิการคณะกรรมการปปช.ในฐานะโฆษกสำนักงานปปช.เปิดเผยถึงกรณีที่สื่อมวลชนมีการนำเสนอข่าวเกี่ยวกับอดีตเจ้าหน้าที่สำนักงานปปช.ซึ่งเคยดำรงตำแหน่งพนักงานไต่สวนระดับสูงมีความสนิทสนมกับกรรมการปปช.และได้รับการแต่งตั้งให้เป็นนะครับคณะอนุกรรมการกลั่นกรองเรื่องกล่าวหาประจำภาคมีพฤติกรรมเรียกรับเงินจากผู้ถูกกล่าวหาซึ่งปัจจุบันเจ้าหน้าที่คนดังกล่าวถูกไล่ออกจากราชการถูก